หยับเข้าไปแหมะทิด โอ้ย ห่ามึงเอ้ยได้ยู่ใส่ปานไก่ฮบกันมาขี้ร้ายตายมึงแท้
ฟังเอาติพี่น้อง คนเมืองลาวเกินเว้าง่าย ระวังอยากบายอยากคันแนวนั้นแต่สิ่งเดียว
เข้าใจไปคนละอย่าง ข้อยหมายถึงว่าดึงแขนทื่นเมือบ้านให้ย่าแยง ได้ลูกไผ่ผู้จบผู้งามบ่ได้ข้อยวาน
คันบ่ฮักเจ้าอย่าเว้า คันบ่เอาเจ้าอย่าว่า
ฟ้าผ่าก็รับได้ ไฟไหม้ก็รับเอา ความหนักความเบานั้น เขาสุเมนเป็นคันสั่ง เอาแผ่นดินเป็นหมากโตน เอาฟ้ามาสั่งซา ยังบ่ปานขวัญตามานั่งเฮียงอวนอาย ขึ้นได้เดือนหงายแจ้งใจพี่ชายนี่คิดทำ คำฮักมาเกิดขึ้นแสนสั้นปั่นสมอง เห็นผู้สาวแล้วต้องคิดคองแต่ของฮัก ความสมัครในกามความประไมใจกุ้ม พอปั่นไฟสุมไหม้ในหัวใจบ่เที่ยงต่อหยังน้อ ขอให้ได้พบพ้อสาวน้อยก็แม่นใจ ทนก็ทนบ่ได้ เอาอังหนหวย หัวใจกวยเกิดหนาวแก่เมา เป็นเฮาโพ้นเฮาเล่าหนักเบาล้นอัง นั่งก็นั่งบ่ยืน ยืนก็ยืนบ่มั่น กะสันฮ้อนพี่จัง